เราจะมาสับ กระเทียมกับหอมแดงกัน พอ ไม่ต้องเยอะ หอมแดงกับกระเทียม ใส่ลงไปผัด ผัดให้หอม พอกระเทียมกับหอมแดงหอมได้ที่แล้ว นี่เลยพระเอกของเรา ทูน่ากระป๋อง โอ้ย ร่วง แกะแล้วครับ เราใส่ทั้งหมดสองกระป๋อง กระป๋องนึง โอ้ยมือเดียวไม่ได้ ใส่ไปครบแล้วสองกระป๋องครับนี่ครับแล้วก็ผัดต่อให้มันแห้งนิดนึง ผมก็จะใส่พริกป่น นี่ ใส่เยอะไปเลย มันเผ็ดๆไปเลย2 ช้อนเต็มๆแล้วก็ใส่ชูรส นี่กะเอาใช้มือเดียว มือหนึ่งถือโทรศัพท์อยู่โอเคพอแล้วมั้ง <laughs> ก็จะใส่น้ำตาล พอแล้วมั้งเห็นมันหวานเกินไป ต่อ น้ำปลาผมก็จะใช้น้ำปลาเวียดนามนะอร่อยมากน้ำปลาเวียดนามบอกเลย ใครหาซื้อได้ก็ซื้อมาใช้ นี่อ๋อ อร่อยหอมน้ำปลาเขาเหมือนคล้ายๆกับหัวน้ำปลา อร่อยมันไม่เค็มโดด เสร็จแล้วครับ ถึงขั้นตอนที่สำคัญแล้วชิมใช้มือเลย เราทำเองกินเองเนาะไม่ได้ทำขายให้ใคร อร่อย อร่อยเลย อันนี้ต้นหอมผักชีอะไรก็ไม่มีถ้ามีก็ใส่ด้วย มันจะดูดีกว่านี้ อันนี้ก็อร่อยแล้วแหละ บอกเลยเปลืองข้าว เมนูนี้